วันนี้มาตรวจตากับคุณหมอหลังจากทำเลสิกผ่านมาหนึ่งสัปดาห์ บอกเลยว่าจากคนที่สายตาสั้น ห้าร้อย กว่า มองอะไรเป็นเบลอไปหมด ตอนนี้ทุกอย่างชัดมาก โรงพยาบาลที่สุภักเลือกทำคือที่ศูนย์เลสิกโรงพยาบาลพระรามเก้ากับคุณหมออ้ออรทัย ใครที่สนใจนัดเข้ามาตรวจปรึกษากับคุณหมอก่อนได้เลย ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายค่ะ คุณหมอให้คำแนะนำดีมากๆ เราจะทำวันเดียวกันกับที่ตรวจหรือนัดมาทำอีกวันก็ได้ แต่ต้องงดคอนแทคเลนส์ สามถึงเจ็ด วัน และงดแต่งหน้างดฉีดน้ำหอมก่อนไปทำนะ ส่วนวิธีที่เราเลือกคือวิธี femto lasik วันที่ทำพี่พยาบาลก็จะให้เราใส่เสื้อคลุม ล้างหน้าและหยอดยาชาให้เราก่อนทำ ตอนทำก็ใช้เวลาไม่มาก การดูแลหลังทำ โรงพยาบาลก็จะมีชุดทำความสะอาดตา ยาหยอดตาและน้ำตาเทียมให้ มีวิดีโอคำแนะนำหลังการทำให้ดูอย่างละเอียดดีมากๆ ใครที่กำลังสนใจทำเลสิกแนะนำที่นี่เลยค่ะ ศูนย์เลสิกโรงพยาบาลพระรามเก้า กับคุณหมออ้ออรทัยค่ะ คุณหมอน่ารักใส่ใจคนไข้และให้คำแนะนำดีมากๆค่ะ